กราบสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 เดือน 9 2564 นะครับ อันนี้ฮานอยมัดรวมกันนะครับ สามฮานอยนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นสะพานให้ท่านไต่นะครับ ให้ท่านเลือกเอาตัวที่ท่านชอบนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ไม่สนับสนุนการเล่นนะครับ โปรดพิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ท่านที่เข้ามาติดตามกับผมนะครับ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับผมด้วยครับ จะได้เจอคลิปใหม่ๆ นะครับ อันนี้เวียดนามนะครับ หวยเวียดนาม หวยฮานอยนะครับ วิ่ง 1 วิ่ง 3 นะครับ ฟันที่ 40 นะครับ มีทั้งเข้าแล้วก็มีทั้งหลุดนะครับ เล่นอย่างมีสตินะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นนะครับ มีทั้งเข้าแล้วก็มีทั้งหลุดนะครับ มีทั้งได้แล้วก็มีทั้งเสียนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ท่านที่เข้ามาติดตามกับผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอให้ท่านเฮงๆ นะครับ วันนี้นะครับ ผมไม่อยากวางเลขหลายตัวนะครับ ให้ท่านจับหลักเอานะครับ กลับหัวกลับอะไรก็กลับเอานะครับ โปรดพิจารณญาณนะครับ ผมไม่อยากวางเลขหลายตัวนะครับ ให้ท่านจับหลักเอานะครับ ท่านที่เคยติดตามผมมาตลอด ท่านคงจะรู้ดีว่าเลขผมเป็นแบบไหน ไปแบบไหนนะครับ ให้รู้ทิศทางนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ